สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ มิสเตอร์เอนะครับ วันนี้ เช่นเคยครับ เรายังอยู่กันทางภาคเหนือนะครับ วันนี้มาติดตาม ประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ ดูว่าการทำงานของรถเกี่ยวข้าวโพดฝักของเราเป็นอย่างไรบ้าง และนี่นะครับ รถเกี่ยวข้าวโพดฝักของเรานะครับสองคันเลยทีเดียวนะครับ ดูว่าใครๆเขาก็ใช้กันแล้วนะครับผม ครับรถตัวนี้นะครับ เป็นรถของคุณธวัชชัยมหิทธินะครับผม อ่าจังหวัดเชียงรายครับ เราอยู่กันที่ตำบลริมกกครับอำเภอเมืองเชียงราย นะครับ แล้วก็จังหวัดเชียงรายครับ นะฮะมาติดตามรถใหม่นะครับ ก็คันนี้นะครับ คันเดียวไม่พอนะครับ คันที่สองก็ต้องตามมานะครับ นี่วันนี้ก็มาติดตามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานรถใหม่ ประสิทธิภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ โซนภาคเหนือนะครับ มีทั้งข้าวโพดหวานนะครับผม นะฮะแล้วก็ข้าวโพดพันธุ์นะครับ นิยมปลูกกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญตอนนี้รถเกี่ยวนะครับ ก็เริ่มนำมาใช้แล้ว ครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ เชียงรายนะครับตำบลริมกกนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเชียงรายนะฮะ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ในยุคที่แรงงานขาดแคลนนะครับ หาแรงงานยากนะครับ การเก็บเกี่ยวต้องรวดเร็วและทันเวลานะครับ และนี่ก็คือรถเกี่ยวข้าวนะครับ เอ้ยรถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ชนิดฝักนะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหานะครับ ช่วยท่านได้นะครับ ทดแทนแรงงานนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายทำงานได้ตรง ตรงเวลานะครับ ไม่ต้องรอเวลานะครับ ที่สำคัญนะครับไม่เลือกขนาดฝักนะครับเก็บทุกฝักนะครับไม่ปล่อยให้หลุดเลยนะครับ นะและยังจะช่วยให้คุณสามารถคำนวณเวลาเก็บเกี่ยวได้แม่นยำ นะครับแล้วก็มองเห็นโอกาสที่จะเพิ่มพื้นที่นะครับในการเพาะปลูกด้วยเช่นกันครับ นะครับแล้วก็ที่เรามาชมอยู่นี้นะครับเป็นรถ ข้าวโพดเก็บฝักนะครับของคุณธวัชชัยมหิทธินะครับผมนี่ ซึ่งคุณธวัชชัย นะครับ ก็ตอนนี้ ออกรถคันที่สองแล้ว นะครับ วันนี้ก็มาเก็บเกี่ยวนะครับสองคันเลย นะครับผมก็ เล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบไร่ นะฮะ เรามาติดตามนะครับว่ารถเราทำงานได้จริงไหมนะครับวันนี้ก็พามาดูนะครับผม ว่าเนี่ยรถการรถ ในการทำงานของรถของเรานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจที่จะทดลองขับ รถพรวนดินนะครับหรือรถตีดินนะครับวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ศรีนครนะครับผมท่านใดสนใจทัก inbox เข้ามานะครับผมลงชื่อไว้นะครับเดี๋ยวทางแอดมินนะครับแจ้งให้ทราบนะครับเรื่องสถานที่นะครับ และเวลานะครับจะได้ไปทดลองขับกันนะครับช่วงนี้นะครับ เก็บเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วหรือยังนะครับ เตรียมพื้นที่ที่จะทำนาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้น้ำก็เยอะด้วยนะครับ รถตีดินของเรานะครับของ KASETPHATTANA นะครับเราพร้อมที่จะให้บริการนะครับ ทุกสาขาเลยทีเดียวนะครับเราไม่ได้ทำรถออกมาแค่ขายอย่างเดียวนะครับเรามีในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับเรายังมีศูนย์จำหน่ายอะไหล่นะครับอยู่อยู่ทั่วทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางภาคเหนือนะครับผมจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอพานนะครับสุโขทัยครับ นครสวรรค์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับที่จังหวัดพิษณุโลก ส่วนโซนภาคอีสานนะครับ ก็จะมีที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็จังหวัดนครราชสีมาอำเภอโชคชัยครับ ที่คอยรองรับ ในเรื่องของอะไหล่ support ให้กับทุกท่านนะครับ ได้เก็บเกี่ยวตามเป้าที่ท่านต้องการนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ริมกกนะครับอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับเรามาติดตามรถเกี่ยวข้าวโพดฝักนะครับชนิดฝักนะครับของคุณธวัชชัยมหิทธินะครับเพิ่งออกรถมานะครับ ก็วันนี้ก็นำรถมาเก็บเกี่ยวสองคันเลยอย่างที่บอกครับคันเดียวไม่พอนะครับมันต้องช่วยกันเก็บเกี่ยวตอนนี้ก็เอาสองคันมาลงที่แปลงเดียวนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเอเช้าเช้ามานะครับรีบเก็บนะครับนี่ ครับ สองคันช่วยกันทำงานนะครับ บางทีก็อาจจะแยก แยกกันออกไปนะครับ แน่นอนครับ เมื่อเราใช้รถเกี่ยวแล้วเนี่ย เราก็ย่อมวางแผนได้ง่ายกว่าเดิมนะครับผม และที่สำคัญรถของเราขับง่ายครับ อุปกรณ์ตอบสนองได้ทันทีรวดเร็วครับ สั่งงานได้ดังใจ ทำงานไม่งองแงครับ ไม่เจอปัญหาที่ปวดหัวนะครับ พูดง่ายๆลงทุนแล้วคุ้มค่าแน่นอน เก็บเกี่ยวได้ทันเวลาแน่นอน เพราะเวลาคือกำไร เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับ สู่เป้าหมายความสำเร็จ รถเกี่ยวข้าวโพดชนิดฝักนะครับ ตอบโจทย์ ข้าวโพดชนิดไร่ได้แน่นอนครับผม แรงงานไม่พอ ไม่ต้องห่วงครับ รถเกี่ยวข้าวโพดชนิดฝักนะครับ เครื่องเดียวทำงานแทนคนได้หลายสิบคนนะครับ เก็บได้ทั้งหมดนะครับ ไม่เลือกขนาดนะครับ คำนวณเวลาเก็บเกี่ยวได้แม่นยำ วางแผนเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกได้อย่างสบายนะครับ สั่งงานง่ายทำงานไว คุ้มค่าทันเวลาแน่นอนครับผม นะครับ อากาศยามเช้านะครับ ก็ตอนนี้ทางภาคเหนือเองก็หมอกเยอะนะฮะ เราก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวกันนิดนึงนะครับ ครับนี่ครับดูในส่วนของการทำงาน นะครับ ครับฝากไว้นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรถตีดินรถพรวนดินนะครับ หมดหน้านาแล้วนะครับ ต้องเตรียมพื้นที่ใครที่มองหารถพรวนดินรถตีดินอยู่นะครับ ในส่วนของเจ้าช้างไวไฟของเรานะครับ ก็มีจัดจำหน่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ วันพรุ่งนี้แล้วที่จังหวัดสุโขทัยนะครับอำเภอศรีนครนะครับผมเราจะมีการนำรถพรวนดิน หรือรถตีดินไปสาธิตนะครับ ท่านใดที่สนใจทักมา inbox เข้ามานะครับผมลงทะเบียนไว้นะครับ เดี๋ยวทางแอดมินแจ้งติดต่อกลับไปเรื่องพิกัดพื้นที่และเวลานะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดท่านใดที่ยังอยากจะลองดูนะครับ ว่ารถตีดินเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้นะครับมาลองดูกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับฝากไว้นะครับในส่วนของภาพสวยๆนะครับรถข้าวโพดฝักนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราไม่ได้ทำมาเพื่อขายอย่างเดียว เรามาติดตามเรามีเรื่องการบริการหลังขาย หลังการขายนะครับ แล้วเราก็มีมาติดตามดูนะครับว่าการทำงานรถของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้าง อย่างที่บอกนะครับ ถ้า คันเดียวไม่พอคันที่สองก็ต้องเข้ามาแล้วนะครับ อย่างเช่นของคุณธวัชชัยนะครับ ผมมหิทธินะครับตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายตอนนี้ก็คันที่สองมาแล้วนะครับฝากรูปสวยๆไว้นะครับ อย่างที่บอกนะครับรถเกี่ยวพันธุ์ไทยใครๆก็ชอบนะครับ
สวัสดีครับผม